บุญดิถีสองเมษามหาสมัย น้อมดวงใจจงรักภักดีศรี ถวายพระพรเจ้าฟ้ามหาจักรี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรายังคงเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเพื่อที่จะนำเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและกิจกรรมที่น่าสนใจของวัดต่างๆมานำเสนอค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันเราจะไปที่ใดบ้างติดตามนะคะ
ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ส่องธรรม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้ามาโดยตลอด แล้วเมื่อญาติโยมท่านสาธุชนรับชมรับฟังรายการ แล้วก็ได้เดี๋ยวโทรศัพท์ ป่ามา หาหลวงตาขอร่วม ทำบุญสร้างกุศลสร้างบุญงามความดีสร้างบารมีด้วยการ มาทำบุญร่วมสร้างอุโบสถไม้สักสามชั้นหลังใหม่หลังใหญ่ๆ เนื้อที่สี่ร้อยตารางวาซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ขณะนี้ก็ขณะนี้ก็ได้ติดบัวหัวเสาบัวฐานเสาแล้วก็เทพื้นเพดานแล้วโยมยังได้มีโอกาส ร่วมกัน เป็นเจ้าภาพไถ่ชีวิตโคกระบือ จากโรงฆ่าสัตว์ ให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์และราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นี่เป็น บุญกุศลมหาศาลการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะโยมหรือบางคนบางท่านโยม ก็ ระหว่างเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ในวัยรุ่น คือตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์แล้วก็ต้อง เอาเด็กในครรภ์นั้น เด็กไม่ได้เกิดมาลืมตาดูโลก เด็กทั้งหลายเหล่านั้นและลูกของเรา ก็จองเวรจองภัยกับเรา มาไถ่ชีวิตโคกระบือ อธิษฐาน ให้ได้รับบุญกุศลนี้ ก็เมื่อเด็กทั้งหลายเหล่านั้นและลูกเราได้อนุโมทนากุศลบุญแล้วก็ จะบรรเทาเบาบางกรรมหนัก ให้ลดน้อยถอยลงเป็นกรรมเบาหรือกรรมนั้นก็จะสูญสลายหายไป เชื้อเชิญเจริญพรถ้ายังไม่เคยมาทดลอง มากราบอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถนะ ทั้งด้านหน้าที่การงานการศึกษาการทำมาค้าขายอะไรก็ตาม พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆมากราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถนะยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะที่โยมเห็นอยู่ในจอ หน้าอุโบสถเป็นองค์ใหญ่ โยมก็จะมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรกัน นำเอาผ้าแดงนำเอาสิ่งของสักการะมาถวายบูชาสักการะกันเป็นจำนวนมาก ขอโชคขอลาภขอการ ทำมาค้าขายหน้าที่การงานแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะนิโยมก็มาเล่าให้ฟัง เป็นประจำ วัน พระราชสมภพของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็จะถึงในวันที่สองเมษายนนี้นะเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน และพระองค์ก็ทรงมี พระเมตตาเคยทรงเสด็จมากราบ นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถนะยังมี รูปของท่านหรือพระบรมฉายาลักษณ์ท่านทั้งด้านซ้ายด้านขวานะพระองค์ทรงมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตแล้วก็ได้ทรงนั่ง ประทับนั่งสั่งสนทนากับหลวงตาบริเวณตรงนี้นะญาติโยมท่านสาธุชนที่มีบุตรหลาน จะกว่าเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส บรรพชาเป็นสมณเณรหรือว่าบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าเพื่อจะได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่าน ในวันที่สองเมษายนฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็ขอเชิญเจริญพร ร่วมกันเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน ขยายอาณาเขตบริเวณวัดหัวกระบือฝั่งทางด้านหน้าอุโบสถนั้นส่วนหนึ่งแล้วก็ที่อุทยาน การเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีที่นั่น หลวงตาได้ไปซื้อที่ไว้สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรา ได้ทั้งสร้างอุโบสถได้ทั้งซื้อที่ดินขยายอาณาเขตบริเวณวัดและก็อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงพร้อมทั้ง ไถ่ชีวิตโคกระบือ ก็ใกล้ที่จะถึงเทศกาล งาน สงกรานต์ คืองาน อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งาม ทำพิธีบังสกุล ทำบุญอัฐิของบรรพบุรุษของเราท่านทั้งหลายแล้วก็ ทางวัดหัวกระบือก็ได้จัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือทุกรูป เทศกาลสงน้ำนะ เมษายนวัดหัวกระบือก็เริ่มกันตั้งแต่ วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และวันที่สิบเจ็ดเป็นวันสงน้ำก็ขอความปรารถนาของโยมนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
เวลาสำหรับรายการส่องธรรมประจำวันนี้หมดลงแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามท่านผู้ชมติดตามรับชมย้อนหลังของเรานะคะในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube ด้วย พูดคุยติดต่อกันเข้ามานะคะ วันนี้รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ